อันนี้ก็คือเราเอา A คูณ
โอเค ทีนี้การที่มันมี inverse แปลว่า det ต้องเป็นไงครับ ถ้ามี inverse แปลว่า det เป็นไง
เล็บจะไม่เท่ากับ
det ไม่เท่ากับศูนย์ใช่ไหมครับ แสดงว่าเราก็ต่อแถวต่อหลักเพื่อหา det ครับ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง แบบนี้ครับ ทีนี้คูณลงได้ สอง x คูณลงได้สอง คูณลงได้ศูนย์ คูณขึ้นได้หก คูณขึ้นได้หนึ่ง คูณขึ้นได้ศูนย์ ล่างลบบนก็จะกลายเป็น สอง x บวกสอง ดูให้ทันนะครับ คุณจะไปรัวๆนะ เวลามันน้อย แล้วก็ปกติก็เร็วอยู่แล้ว
ค่ะ
อันนี้จะเพิ่ม step อีกนะครับ ลบด้วยเจ็ดนะ เพราะข้างบนเนี่ยรวมกันได้เจ็ดนะครับ แล้วจะต้องจับไม่เท่ากับศูนย์
ค่ะ
เพราะ det ห้ามเป็นศูนย์ เพราะมันมี inverse นะครับ ก็จะกลายเป็น สอง x ลบห้าไม่เท่ากับศูนย์ ดังนั้น สอง x ก็จะไม่เท่ากับห้า x ก็จะไม่เท่ากับห้าส่วนสอง นักเรียนครับ เนื่องจากว่าเป็นอสมการใช่ไหม คำว่าไม่เท่ากับสอง แปลว่าเท่ากับทุกตัวในโลกยกเว้นห้าส่วนสองใช่ไหม ดังนั้นเราก็เลยตอบว่า x อยู่ใน R ยกเว้นห้าส่วนสองครับ เข้าใจไหม
ค่ะ
โอเค แค่นี้ครับ นี่คือคำตอบของอสมการ มันจะมีหลายคำตอบมากมายนะครับ แต่ถ้าเป็นสมการจะมีแค่คำตอบเดียว ทีนี้มาดูต่อครับ อันนี้ก็เหมือนเดิมก็สอง ศูนย์ ลบสอง หนึ่ง x หนึ่ง มีใครได้คำตอบเหมือนครูไหม ข้อเมื่อกี้ โอเค ก็จะกลายเป็น หก x จะกลายเป็นลบหก จะกลายเป็นศูนย์ ทีนี้ขึ้นไปได้ศูนย์ ขึ้นไปได้บวกหก ขึ้นไปได้บวกศูนย์ ล่างลบบนก็จะกลายเป็น หก x ลบหก ลบกับข้างบนได้หกเนาะ ก็เป็นลบกับหก แล้วต้องไม่เท่ากับศูนย์ กลายเป็น หก x ลบสิบสอง ไม่เท่ากับศูนย์ หก x ไม่เท่ากับสิบสอง x ไม่เท่ากับสอง ดังนั้นตอบว่าอะไรครับ อ่ะ ตอบ r ลบออกด้วยเซตของสองใช่ไหมครับ หรือ r ยกเว้นสองนั่นเองครับ โอเค เดี๋ยวแคปหน้าจอให้ ไม่น่าไปเสียเวลาเลยเมื่อกี้ เพราะว่าครูก็เข้าช้าแล้วด้วย ไปมาสู้ต่อ ทีนี้ตัวนี้ครับ x ศูนย์ลบหนึ่ง สาม หนึ่ง ศูนย์ คูณลงได้ x กำลังสอง คูณลงได้ลบหก คูณลงได้ศูนย์ คูณขึ้นได้ลบหก คูณขึ้นได้ศูนย์ คูณขึ้นได้ศูนย์ ก็จะกลายเป็น x กำลังสองลบหก ลบด้วยข้างบนคือลบหกใช่ไหมครับ และไม่เท่ากับศูนย์ ก็จะกลายเป็น x กำลังสอง ตัวนี้กลายเป็นบวกหกเนาะ ก็ได้ศูนย์ใช่ไหม คุณทำผิด คุณทำผิดได้นี่สู ห้องเมื่อกี้คุณไม่ได้เลขนี้ เออข้างบนได้ลบสองโอเค กลายเป็นสี่เนาะ กลายเป็นลบสี่ใช่ไหม ไม่เท่ากับศูนย์แสดงว่า x กำลังสองไม่เท่ากับสี่ x เดียวต้องไม่เท่ากับอะไรครับ ไม่ใช่อะไรยกกำลังสองแล้วได้สี่ครับ ถูกครับต้องเป็นสองกับลบสอง ดังนั้น x เป็นทุกตัวในโลกก็คือ r ยกเว้น สองกับลบสองนั่นเอง แค่นี้ ทีนี้ต่อไปข้อหกครับโจทย์บอกว่า โจทย์บอกว่า เป็นเมทริกซ์เอกฐานนักเรียนเอกฐานแปลว่า singular ใช่ไหม singular คืออะไร singular แปลว่า det เป็นศูนย์ใช่ครับ singular คือ det เป็นศูนย์แสดงว่าข้อนี้มี inverse ไหม ไม่มี inverse เพราะ det เป็นศูนย์เพราะเป็น singular นะครับเราก็ต้องจับ det เท่ากับศูนย์นั่นเองก็จะกลายเป็นสามลบหนึ่ง x สอง สอง ศูนย์ ได้ อะไรวะ ยี่สิบสี่ ลบ สอง x ได้ศูนย์ ได้ สอง x ได้ศูนย์ ได้ลบแปด กลายเป็น ยี่สิบสี่ลบ สอง x ลบด้วยข้างบนคือ สอง x ลบแปดนะครับและต้องจับเท่ากับศูนย์เพราะเป็น singular คือ det เป็นศูนย์ ไอ้ที่เรากำลังหาตรงนี้มันคือ det นะเพราะล่างลบบน ก็จะกลายเป็นยี่สิบสี่ลบ สอง x กระจายลบเข้ามาครับ ก็จะได้ลบ สอง x บวกแปดเท่ากับศูนย์นั่นเอง ทีนี้ ทีนี้ก็จะได้อะไรครับ ยี่สิบสี่ลบ สี่ x บวกแปดเท่ากับศูนย์ ลบสี่ ก็จะกลายเป็นอะไรเนี่ยสามสิบสองใช่ไหม สามสิบสองลบ สี่ x เนาะเท่ากับศูนย์ แสดงว่าลบ สี่ x เท่ากับลบสามสิบสอง ทันไหมเนี่ย ย้ายข้างซื่อๆไหม ทีนี้แสดงว่า x เดียวก็จะเท่ากับอะไรครับลบสามสิบสองหารลบสี่ใช่ไหม ก็ตอบ แปดนั่นเองครับจบแล้วครับข้อนี้ x ตอบแปดเพราะว่า เขาถามหา x ที่มันเป็น singular แปลว่า det เท่ากับศูนย์เข้าใจนะครับคำตอบมีเพียงคำตอบเดียว นะแค่นี้เอง ทีนี้มาดูข้อสองครับ เดี๋ยวครูจะแคปให้นะอันนี้ผ่านไปก่อนให้เราดูอย่างเดียวนะครับเราค่อยไปจดทีหลัง จะกลายเป็น x หนึ่ง x ลบสาม หนึ่งแล้วก็ลบสามทีนี้คูณลง คูณลงได้ สอง x คูณลงได้ศูนย์ คูณลงได้ลบสาม คูณขึ้นได้ x กำลังสอง ได้ศูนย์ ได้ลบหกโอเค ล่างลบบนจะกลายเป็น สอง x ลบ สาม x ลบกับ x กำลังสองลบหกแบบนี้นะครับเท่ากับศูนย์ นักเรียนเวลาลบข้างบนเนี่ยถ้าเป็นแบบนี้เกือกลัวพลาดเนี่ยนะให้ใส่วงเล็บไว้นะครับ ก็จะกลายเป็น ลบ x ใช่ไหม ลบ x กำลังสองบวกหกนะพอเทคลบเข้ามาครับ เท่ากับศูนย์ ทีนี้สลับครับสลับตำแหน่งนิดหน่อยมันก็จะกลายเป็น ฮัลโหล ไปมาแล้วบอก แป๊บหนึ่งได้ไหมอ่ะ สิบนาทีอ่ะ อืม เข้ามานี้ก่อนก็ได้เข้ามานี้ก่อนก็ได้ จ้าจ้า อ่ะโอเคครับทีนี้เนื่องจากว่าเป็นกำลังสองกำลังหนึ่งกำลังศูนย์เราต้องทำอย่างนี้สลับตำแหน่งใหม่เป็น x กำลังสองลบ x บวกหกเท่ากับศูนย์ ทีนี้ครูสอนไปแล้วว่าถ้าหน้ากำลังสองอ่ะจะต้องเป็นหนึ่งเท่านั้นครับแต่อันนี้มันเป็นลบหนึ่งเราก็ต้องคูณตลอดครับ คูณตลอดด้วยลบหนึ่งครับ ทั้งสมการ โอเคก็จะได้เป็น x กำลังสองบวก x ลบหกเท่ากับศูนย์ใช่ไหม แยกสองวงเล็บครับ บวกสามลบสองใช่ไหมทีนี้เป็นลบให้ตอบบวกเป็นบวกให้ตอบลบก็จะตอบลบสามกับสองนั่นเองครับ โอเค เดี๋ยวแคปให้แป๊บหนึ่ง ทีนี้ครับโอเค อ่ะไปเรื่องต่อมาครับ เรื่องต่อมาคือการแก้ระบบสมการเชิงเส้นครับ คือเมื่อก่อนเอ้า คือเมื่อก่อนเนี่ยเราทำแบบนี้นักเรียน เมื่อก่อนเนี่ยเราทำแบบนี้ ถ้าเรามีสมการที่หนึ่งสมการที่สองแบบนี้เราต้องจับสมการที่หนึ่งคูณด้วยอันนั้นอันนี้อันนี้แบบนี้เพื่อแก้ระบบสมการใช่ไหม เออแล้วจะได้ค่า x กับค่า y ออกมาเราเรียนตอนม สาม นะ บางคนก็ลืมไปแล้ว ทีนี้เรามาดูครับทฤษฎีบทของสมการเชิงเส้นคืออะไรครับเขาบอกว่าเป็นชุดของสมการที่มีทุกสมการเป็นสมการเชิงเส้นและจำนวน สมการในระบบเท่ากับจำนวนตัวแปรแปลว่าอะไรถ้าคุณมี x กับ y คำตอบก็ต้องมีสองคำตอบคือคำตอบของ x คำตอบของ y ก็คือการหาค่า x ค่า y นั่นแหละถ้ามี z ด้วยก็จะมีคำตอบของ x y z แบบนี้แล้วแต่บริบทของโจทย์นะครับ โอเคทีนี้เขาจะทำแบบนี้ครับ เขาจะให้นี้เป็น a คูณกับ x และคูณกับ b a คือเอาสัมประสิทธิ์เอาสัมประสิทธิ์หน้า เอาสัมประสิทธิ์หน้าตัวหน้าตัวแปรมาใส่เป็นมาเรียงเป็นเมทริกซ์แบบนี้ นะครับ และทีนี้ จับคูณด้วยตัวแปรครับช่องที่สองจะเป็นตัวแปร และช่องสุดท้ายจะเป็นคำตอบ อ่ะดูตัวอย่างครับ ดูอันนี้ครับ ดูอันนี้นะ มันก็จะเป็นไงครับเวลาเขียนก็จะกลายเป็นสอง สาม หนึ่ง หนึ่งใช่ไหม จำได้ไหม แล้วก็ต้องคูณกับตัวแปรก็คือ x กับ y แบบนี้ แล้วคูณกับห้าแล้วก็สอง โอเคไหม อ่าได้ละทีนี้ ถ้าครูบอกว่าตัวนี้คือ a นะ ตัวนี้คือ x นะ แล้วก็ตัวนี้คือ b นะครับ เราจะต้องหาค่า x ใช่ไหม การจะหาค่า x ต้องกำจัดใครครับ no ดิไม่มี y เลย กำจัด a ก็ต้องคูณ คูณอะไรครับ คูณ a inverse ครับ a inverse คูณ b แบบนี้ ทีนี้ a inverse คูณ a ได้ i ใช่ไหม a inverse คูณ b แสดงว่าได้ x นะ a x x คูณ i ได้ x เท่ากับ a inverse คูณ b นักเรียนครับ มันก็เลยจะกลายเป็นสูตรครับ สูตรนี้คือ สูตรในการแก้ระบบสมการวิธีแรกครับ วิธีที่หนึ่งมีสามวิธีนะครับ วิธีที่หนึ่ง การแก้ ระบบสมการ โดยใช้ inverse อันนี้คือวิธีที่หนึ่งใช้ inverse วิธีที่สองจะเป็นกฎของ Cramer และวิธีวิธีที่สามจะเป็นการดำเนินการตามแถวหรือ row operation ซึ่งยากที่สุดคือ row operation ง่ายที่สุดคือ Cramer โอเค ทีนี้เรามาหาตัวนี้ก่อน อ่ะ ดูครับ วิธีทำแสดงว่าเราก็ต้องเอาอะไรครับ เราก็ต้องหา a inverse ให้ได้ใช่ไหม และได้อะไรไปคูณกับ b ซึ่ง a inverse คือตัวไหน นี่ไง เนี่ยตัวนี้คือ a ครับ ตัวนี้คือ a เราต้องเอาตัวนี้ไปหา a inverse ได้อะไรแล้วมาคูณกับตัวนี้ นะครับ ก็จะเป็นคำตอบ โอเค อ่ะหาเลยครับ สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง จำช่วยหน่อยนะ
ค่ะ สามหนึ่ง ห้าสอง
ทีนี้เวลาเราพลิกมาแล้วนะครับ เราเราคิดมาแล้วอ่ะ เราหา a inverse นะใช่ไหม มันจะกลายเป็น x กับ y เท่ากับ สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง ยกกำลังลบหนึ่งใช่ไหม เป็น inverse แล้วก็คูณกับ ห้า สอง แบบนี้ครับ ทีนี้เราต้องไปหา a inverse ครับ inverse สูตรคืออะไรครับ หนึ่ง ส่วน det a คูณ adjoint a ใช่ไหม หนึ่ง ส่วน det a คือคูณลงได้สอง คูณขึ้นได้ สาม
สาม
ก็จะกลายเป็น หนึ่ง ส่วนสองลบสาม แล้วก็ไปคูณกับ ทีนี้สองคูณสองสลับครับ สลับ a d b c ติดลบใช่ไหม เป็นหนึ่งกับสอง แล้วก็ลบสามลบหนึ่งแบบนี้ โอเคไหม ได้อะไรไปคูณกับห้า สอง นักเรียนครับ เราสามารถเอาสองตัวนี้คูณกันก่อน แล้วค่อยมาคูณกับตัวนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นค่าคงที่ มันไม่ใช่เมทริกซ์นะ ทีนี้ แต่ว่าข้อนี้มันง่าย เพราะว่าอันนี้ลบกันได้อะไร
ได้หนึ่ง
ได้ลบหนึ่งใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นก้อนนี้ทั้งก้อนกลายเป็นลบหนึ่ง เราจะเอาลบหนึ่งเทคเข้ามาในนี้ให้หมดครับ ก็จะกลายเป็นแบบนี้ครับ x y เท่ากับ ลบหนึ่ง สาม หนึ่ง แล้วก็ลบสองใช่ไหมครับ คูณกับห้า สอง ทีนี้ ทีนี้เราจับคูณกันครับ แถวคูณหลักครับ ก็จะได้อะไรครับหนึ่งลบหนึ่งคูณห้าบวกกับสามคูณสอง แล้วก็หนึ่งคูณลบสอง ไม่ใช่สิ หนึ่งคูณห้าบวกกับลบสองคูณสอง แบบนี้ครับ แล้วก็จะได้อะไรทีนี้ ลบห้าบวกหกกับห้าลบสี่ใช่ไหม ก็จะกลายเป็น หนึ่งกับ หนึ่งกับ แสดงว่านี่ไงค่า x กับ y ออกมาแล้ว แสดงว่า x คือหนึ่ง y ก็คือหนึ่งครับ เข้าใจไหม นี่คือการหา inverse ครับ อ่ะทีนี้ใครไม่เข้าใจตรงนี้ ครูสอนเร็วมากเลย โอเคครับ ครูจะให้ทำแบบฝึกหัดเด้อ แบบฝึกหัดคือให้ทำข้อหนึ่งกับข้อสองในหน้าเจ็ดสิบห้าครับ เราจะจบแล้วนักเรียน มันมี มันมีกี่หน้าเนี่ยเจ็ดหก มันมีเจ็ดสิบเก้าหน้า อ่ะทำครับ ข้อหนึ่งกับข้อสอง ตอนนี้เลยเร็วๆ อ่ะ